สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผักต่างแดนเด้อจ้ะ บ่แม่นผักข่อยดอก ผักมาดามแดง <laughs> ผักมาดามแดงอิงแลนด์แหมมามาลักถ่ายคลิปของเลาเบิ่งแหน่ ผักคะน้าก็มีแม่นผักอิหยังเหล่า โอ้ ตะไคร้ก็มี อันนั้นก็สิแม่นผักกาดที่ว่าเอาไปคั้นส้มนั่นแหม โอ้ย เอาผักอันนี้ข่อยบ่เคยเห็นแหมมาดาม
อันนั้นล่ะผักติ้ว
บ่นี่แหมหัวแดงๆมันเป็นหัวจั่งซี้ติ
อ๋ออันอันนั้นอีหยังก็อ่า
เอ้า
ผักอีหยังก็ล่ะ
มันคืองามแท้ มันเกิดมาจั่งซี้ตินี่
บ่บ่อ่าผักไทยมันบ่บ่บ่ผักฝรั่งนี่ล่ะอันที่เฮาเอาไปตำหัวมัน
มาตำบักหุ่งน่ะบ่
ที่เฮาเอาไปตำแค่มันคงยังก็อีหยังก็เออ
เออเออจัก เออเออ จักสิเอิ้นอยู่นี่
นี่แหมน้องพิน
แม่อยู่หนูค่อยเห็นอยู่พี่
ผักอีหยังก็
เอาไปทำแต่บักหุ่งแล้วให้สลัด
โคราบิโคราบิโคราบิ
เออ
โอ้ โอ
คนละปลูก้ขึ้นมาทุกอย่างเลยไหม
โอ้ คนละบีข่อยสิปลูกอยู่ซั้นมันงามปานนี้แหมมันน่ารักแหม มันน่ารักแหมพู้นน่ะมันสีม่วงแหม โอ้ เดี๋ยวเราสิถ่ายไปให้แฟนเราเบิ่งก่อน ผักนี้ชื่อผักโคลาบิเนาะพี่ Ladda กับบ้านนอกบ้านนอกบ่รู้จักค่ะ แต่สีมันสวยนะคะ สีม่วงเลยเนี่ย เอาไปทำแทนส้มตำได้นะคะเนี่ย
แต่รอบแล้วก็งามกระโดดได้ไหมตู้เย็น
ขอบคุณขอบคุณ อันมาดาม
เอาเอาเอาพี่ถอน
มาดามทำไมมันสีขาวนี่มันมันดอกอีหยังนี่
ใส่
นี่สีขาวนี่มันเป็นพีบ่
ว่าตั้งคุดมาปลูกบ่อันนี้นี่
วันนี้มันเอาเอาเอาต้นเอาต้นมันมาปลูกไว้บัดนี้เม็ดมันหล่นลงจ้ะ
โอ
มาดามจ๋าผักอะไรนี่
้
อ๋ออัน
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเต้านั่นนี่
โอ้ แต่อันนี้ข่อยรู้อยู่นี่มันถั่วอีหยังก่อ
คนน่ะฮู้อยู่ถั่วอีหยังก็บ่ซัน
<laughs> มักถั่วอีหยังที่ว่ามันเป็นอันนั้นน่ะมีเม็ดนั่นน่ะ
เอาก็บักถั่วมีเม็ดหลายแนวอยู่เด้มาดาม
โอ้ยเนาะฮือกับ
นี่ยังขึ้นมา
ซอยข่อยแหน่ซอยข่อยแหน่ โบดบิน
อัน broad bean
โบดบิน เออข่อยบอกแล้วว่าข่อยรู้
broad bean
ข่อยบอกแล้วว่าข่อยรู้ยังวะ
สตรอเบอรี่เจ้าคืองาม
อันบ่เป็นบลูเบอร์รี่อัน
โอ้
บลูเบอร์รี่
เอ้า มาดามเจ้าเอาอีหยังปลูกนี่มันคืองามแท้
อันเขาเอิ้นอีหยังก็ล่ะต้นอีหยังก็ล่ะอันคือแครอทเนี่ยที่มันหัวขาวๆไหมตัวหัวอีหยังก็ชื่ออีหยังก็
อ๋อข่อยนึกว่ามันผักขึ้นฉ่าย
อะไรสเต็ปสเต็ปอะไรอย่างนะ
อันอีหยังก็มันคือคือแครอทแต่มันหัวสีขาวไหม ต้นอีหยังก็
พาสเต็ปอะไรอย่างเงี้ย
parsnip parsnip เออ
เออ
โอ้ผักสะเน็บมันเป็นจั่งซี้ติ
จ้า parsnip
หัวขาว
นี่หัวขาวเนี่ย
อื
หนูหนูเรียกแครอทขาว
parsnip
ม
ลุงหัวคืออย่างหนึ่ง
แครอทขาว
ติ เอ้าแม่นอิหยังเจ้านี่
อันสะระแหน่จ้ะ
โอ้ยละละละ
นี่นะดอกนี่สวยมากเลยนี่แต่สีม่วงเนี่ย
ละอันสกูมันมาจากทางนี้ตั่วมันลักกินของเจ้า
จ้าแม่น
ที่เจ้าว่ามันมาหั้นแหม
เนี่ยเนี่ยแม่นเนี่ยเนี่ยอันอัน แพ้อยู่นี่บ่ได้กินดอกอันเปลือกมันกินเบิด
กินไว้ไม่กินนะ
ของเฮาเบิด เอาไว้ให้มันกินก็จะปลูกไว้เออมันกินเบิดมันได้ลักกินเบิด
นั่น โอ
อัน้นี้อันบลูเบอร์รี่นี่บลูเบอร์รี่
กระรอกกระรอก
แล้วปลูกหมดทุกอย่างเลยเนี่ยป้าด
หลายบ่ยากตัวดอกค่ะปลูกปันเจ้าของกินได
โอ้โอ้โอ้หมากอันนี้เราก็ปลูก คือหมากย่อมมันแหมหมากอันนี้แหมกูดเบอร์รี่
กูดเบอร์รี่
โอ
ยุ่มฝรั่งหั่นล่ะเขาเอิ้น
้ หมากย่อมฝรั่งเหรอบัดนี้นี่
กำลังไปกำลังจะไปเก็บดอกอันนั้น
มาเด้อถามมาเก็บ
จะฟังเสียงดูเนี่ยนี่ที่ได้กินแฮปปี้เบิร์ดแล้วนี่
ถ้ามาเก็บเอาเด้อนี่ อันผักบุ้งเล่านี่ให้มันใหญ่หมู่เจ้ามาถ่าเก็บเอาโลด อืมเฮิบเราก็มี หลังจากชมผักสวนครัวเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนก็จะพาไปเก็บผักป่าค่ะ ตามมาค่ะ ผักอะไรนั้น เราจะไปเก็บกันนะคะ เดินไปอีกนิดหน่อยค่ะ ผ่านสนามหญ้านี้ไปนะคะ มาดามเดินเดินนำหน้าไปแล้วค่ะพุ่นนะมีกระตานำด้วยจ้ะเด้อ มาเลยค่ะ ไปเก็บผักกันค่ะ ดอกแคฝรั่งจ้ะ
โอ้พุ่นน่ะดอกเพิ่นน่ะโอ้ยมื้อนี้แหละ
ดอกแคฝรั่งจ้ะมาแล้วถึงที่แล้ว
หอมแท้ พี่ Ladda หอมด้วย
อืม
นี่นี่เก็บไปนี่เก็บเก็บนี่นี่นะมามา
เอาบาราบิเอา
อ้าวๆมันคืองามแท้มาดาม
เอาไปไปเก็บไปนี่ งามงามไปเดี๋ยวสิอันนี้ให้
โอ้ได้แล้วได้แล้วมา
เออนี่เอาเอาเก็บ
เฮาเอาแบบนี้บ่
จ้าเก็บเอาแตะดอกมัน
นี่
เอาพี่เอาพี่ Ladda ดิตะกร้า
เออ เอามา เอามาเฮาก็ตั้งไว้ก็ได้ตัวถ้าหาข่อยบ่ทันใจเจ้า
นี่แม่ดอกนี่แม่มาดามนี่แม่
อย่าว่าเอาแบบตุ่มแหมหั้นนะ
นี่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 มาจ้ะเอาเอาเอามานี่มานี่มานี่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 เออนี่นะพวงหลายๆนี่
ใช่นี่ อืม
เอาเดี๋ยวสิถือกระตาให้
เราเฮ็ดคลิปให้โดยเฉพาะเด้ใหญ่นี่
ห่วย มีกำลังใจปานนี้ก็เฮ็ดเถอะแม่
เออ
ไปฮอดชายทะลอกทะเล โอ้ ดอกแคมันคือน้อยแท้ยาย มันเป็นจั่งซี้ติ
มันเป็นจั่งซี้ล่ะมันกำลังกินตัวนี้
โอ้
พวงหนึ่งรูดเข้าปากจวดโลด <laughs> ดึงพวงรูดเข้าปากจวดโลด
ข่อยก็มักเจ้าเว้านี่แหละข่อยก็ได้ข่อยก็สิติดตามเจ้านั่นเจ้าภาคนี่แหละข่อยมัก
เจ้า บ่แม่นว่ามีบ่ค่อยมีแรงคือเอื้อยเฮ็ดเว้าเดะ
อืมเจ้านี่โอ้ยบ่อยากติดตามเลยเจ้าบ่เข้มแข็ง
แหน่ อย่าอย่าแม่มันมีขี้
เจ้าต้องฮู้จวกจังซี่โลดจะคือเราเว้าสินะ
มัน
พวก
อืม
มีขี้มันมีขี้นกเด้อเออ
นึงฮู้จวกสินะ
ข้อยบ่เอาเด้ออันนี้
บ่เอาอันมันมีนี่นี่นี่เอานี่อันนี้อันนี้มาแล้วโอเคโอเคเก็บเอา
อันนี้มันตูมไหมมาดามนี่แหมมันตูมไหมจ๊ะ
เออเออเอาเอาเอาเก็บเอาเก็บเอาจ้ะเก็บเอาเก็บเอามันตุ่มๆนั่นล่ะ
ลมก็แรงมื้อนี้
เออ จับจุ่มกันสามอันสี่อันก็เข้าปากก็รูดจวดโลดซั่นตั่ว
เอา เอาพาก พากดู พากดู
มันอิหยังยากเจ้าของคลิปเจ้าของก็พากเอาตั่ว
สิว่าข้อยเป็นคลิปปลอมอีกละ
สิว่าคลิปปลอมอีกแล้วเสียงข้อย
เสียงบ่แม่นเสียงเจ้าแม่ยายลาดาว่าซั่น
<laughs>
ของเธอมันเป็นคลิปปลอมว่าซั่นว่า
จวก
อันมาดามอันตูมรึอันบานมันอร่อย
ไปฮู้แล้ว
อันมันก็อร่อยต่างกันจ้ะมันอร่อยคือกันเบิดล่ะแต่มันอาจสิอาจสิมีรสชาติต่างกันนิดหนึ่ง
อืม จ้ะ
ฮู้จวกมักแล้วว่าฮู้จวก
นั่นล่ะนั่นล่ะนี่ๆเทิงหัวเรานี่มาดามนี่ๆเก็บเอาเก็บเอานี่ๆจ้ะนี่นี่เออนี่ๆๆเก็บเอาเก็บเอาโอ้จักแม่นออนซอน
อันนี้ติ
เนาะอันชอบเนาะโอ้ยแม่นเห็นแล้วชื่นใจ
จ้ะ จักว่าเป็นผู้ใดเป็นเจ้าของคลิปเด้อบัดนี้ <laughs> ข้อยเว้าหลายกว่าเจ้าของคลิป
เอาเอาเอาโฆษณาโฆษณา
<laughs> ข้อยเว้าหลายกว่าเจ้าของคลิปพี่น้องจ๋าอย่าถือสาเด้อ
ข้อย
อั่น มาดาม Ladda เด้อค่ะ ช่องมาดาม Ladda เด้อค่ะ พี่น้องจ๋า
จำเสียงข้อยได้บ่ว่าซั้นหลงเสียงนางแล้วเดะบัดนี้หั้นล่ะข้อยจั่งสิมีอันนั้น
<laughs>
เอฟ ซี ตั่ว
อะ ๆ นี่ ๆ อันนี้ ๆ ๆเออนี่
โอ๊ย มันคืองามแท้มาดามเบิ่งแหน่
มันงาม มันหลายแรง
เจ้าเห็นไปนี่ถ่ายรูปให้ข้อยแหน่
เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่
เอาหมาก็เห่ามาดามจ้ะ
สงสัยมันเห่าคนสวยนี่ล่ะ
เรา
<laughs> เห็นคนสวยก็อดบ่ได้เนาะหมาก็ดาย
มันฟังภา เราว่าเขาเขาสิฟังภาษาไทยรู้เรื่องเดะเขาสิอยากเว้านำเราเดะนั่น
เออ
ฟังภาษาลาว
อืม
โอ้ดอกแคเพิ่นมันมันดอกน้อยเนาะมาดามเนาะ
จ้ะ มันดอกจั่งซี้ล่ะ
แต่ว่าบ้านเราบ้านเราบ่มีอีหลีเดะ
บ่มี
แถวเราน่าจะบ่มีจ้ะดอกแบบนี้
บ่มี บ่มี มัน อั่น มันมีเป็นบางหม้องเนาะ พู้นน่ะ พู้นน่ะทางนั้นทางนั้น
มันสิ คิดว่ามันสิอยู่ใกล้แถวชายทะชายทะเลหั้นนะมาดาม
บ่รู้ บ่รู้ อันนี้บ่ บ่ confirm เด้อ แต่ว่า อั่น พู้น ๆ ๆ ไปเอาเอานั่น
ไส
ไปเอาทางนั้น นั่น เอาพวงนั้น เอาพวงนั้น
นี่ติ
เออ นั่นล่ะ พวงนั้น พวงนั้น เออนี่ๆ
อืม
ๆ ๆ เนี่ย ๆ ๆ เก็บ ๆ ๆ เอาเต็มตาพู้นเด้อ เราจั่งสิเมือมื้อนี้บ่
จ้าเต็มตาเดี๋ยวเราจะ
บ่ทันได้เต็มตาเราบ่เมือเดะมื้อนี้
ถ่าย
เพราะว่าเราสิเอาไปแบ่งหลายคนแหม
จ้าแม่นเราสิเอาไปไว้ท่ากินนำเพราะว่าเวลาเอาไปแช่แข็งนี่เราสิต้องเอ่อลวกก่อนเนาะ
จ้า ลวกแล้วเอาน็อกน้ำเย็น แล้วก็เอาไว้ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำ แล้วก็ใส่ถุงแพ็กไว้
อื มมึงให้ข้อยเบิ่งแหน่ค่ะ
แพ็กไว้เอาเข้าช่องเย็น
งามแท้
นั่น อือ เนี่ยอยู่มือเจ้านี่แหม เจ้าสิข้ามไปไส
ข้อยออนซอนข้อยก็ข้ามไปหมดหั้นแหล้ว ข้อยข้อยจักสิเอาอันใดก่อนแหมข้อยความหมายข้อยน่ะดอกไม้ฉันหายไปไหนหมด
<laughs> <laughs> โอ๊ย คันสิหาบ่เห็นดอกมันหลาย
เนาะ
มันบ่นั่นดอก มันหลายแรงพู้นน่ะ ดกคือหยังนี่ข้างบนพู้น
มีแต่มันสิหล่นถิ้มเนาะยายว่าบ่
แม่น มันหล่นถิ้มซื่อซื่อ
เอาพวงนี้เบิ่งดูพวงนี้
เก็บเอา เก็บเอาโลด
อืมอันสีมันก็มันงามนำแหมเราว่าน่ะ
แม่นจ้ะ แม่น จ้า ฝั่งนั้นมันบ่ถูกแดดมันบ่บานจ้ะ
มันต้องเอาดอกตูมๆเด้อล่ะมันจั่งแซ่บ
ตูมก็แซ่บบานก็แซ่บจ้ะ มันบ่ทันได้บานคักปานนั้น
ติเอาซั้นน่ะเอาหมดซั้นน่ะเอา
จ้ะกำลังแซ่บอันนี้ มันแซ่บเบิดล่ะนี่
อืมเจ้ากินทุกปีบ่ยายนี่
กินทุกปีจ้ะ ถึงฉันถึงสวยเห็นบ่นี่
อืม สวยแล้วก็เสียงดีพร้อมเดะ
<laughs> ฉันถึงสวยเห็นบ่นี่
สวยแบบธรรมชาติเดะนี่
อืม
ธรรมชาติสร้างมาเดะนี่
อืม ธรรมชาติ อั่น ลงโทษล่ะ
อืม
<laughs>
บ่ล่ะจะลงโทษจั่งใดเนาะเจ้าก็ดาย
สวยแบบธรรมชาติลงโทษพู้นน่ะ
อุ๊ยอันนี้กำลังกินเลยมาดามนี่
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เก็บเอาจ้ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะข้อยจั่งสิเห็นเจ้าเจ้าเจ้าอย่าอย่าอย่าเห็นหัวข้อยเด้อ
เออ บ่เห็นดอกข้อย
เอาแต่ดอกไม้เด้อเอาแต่รูปดอกไม้เด้อจ้ะ น้องพิณเลาเก่งเดะ เลารู้จักความเดะ พาไปเก็บเห็ดก็เก็บเก่งเก่ง
เออ เพี้ยดอกมันน่ะมาดามแท้โอ๊ย
เลาบ่ปากบ่เว้าเดะ เลาเก็บน่ะ
อะฮะ
หนูได้เฮ็ด YouTube นะหนูจะได้ บอกคือเจ้า ภาคให้ไปฟังเนาะ
มากับเลานี่ข้อยเว้าหมดทางเดะมาดาม
อือฮึ เว้าโลดเจ้า
เจ้าเฮ็ด YouTube เจ้าก็ต้องเว้าตัว
เจ้าบ่เมื่อย
ข่อยบ่ได้เฮ็ด YouTube ข่อยก็
เจ้าบ่เมื่อยเจ้าก็เว้าโลด
แบ่งนำกันคือกันล่ะ
เก็บเก็บมือน้องพิณก็ได้
เออ เอาเนี่ยน้องพิมพ์เลาเก็บนี่ เอ้า เนี่ยน้องพิมพ์เก็บนี่ โอ๊ย เป็นตามันคักแหน้องก็สิเก็บเอาคือกัน
ว้าแกงส้มเนาะ
นั่นแหล้ว ของมันแซ่บ
จะมือตำเครื่องแกงใส่ปลาแซลมอน
พู้นแหล้ว
น้ำข้นๆกุ้งลอยบัดนี้ว้ายหูจวก
หูดจวก หูดจวกใส่โลด
ข่อยมักจะว่าหูจวก <laughs> ข่อยสิพากให้เลย
<laughs>
สะออนคักแหมมาไกลสามชั่วโมงสิมาให้บ่นั่นได้จั่งใด
เออกว่าสิมาฮอดเนาะกว่าสิมาเห็น
บ้า ว่าสิมาฮอด
ข้อยอยากให้ไปนำเดะ
มา
ไปไสไอ้น้องพิณนี่
อืม
อือ มันหลายอีหลี
ไปเก็บเห็ดนี่เลาก็เก่งเดะ
อือ โอ๊ย ขวดน้ำผู้ใดนี่
ขวดน้ำขวดน้ำของหนูนี่ล่ะพี่คักเนาะจะเบิ่งแหน่เป็นพวงๆอยู่
โอ๊ย แม่นอีหลีมันสะออน
มื้อแน่นี่พี่ทำ YouTube พี่ก็ต้องพูดสิให้หนูมาพากจั่งใดหนูมือหนูแต๊บๆๆหาเห็ดหนูก็แล่นไวโพด <laughs> เพิ่นได้หาดอกหนูครึ่งกะตาแล้วสินะ
เออ
เพิ่นก็ <laughs> อ้าวเจ้าคือได้หลายแท้พุ่นน่ะก็หนูหาเห็ดเนาะหนูบ่ได้เว้า
เออ
ถ่ายก่อนแล้วก็เว้านำสินะมันก็ธรรมดาเลยเนาะ
พู้นน่ะ มันดกอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ดกดกเป็นก้อนอยู่
หลายๆที่มันมาว่า
อั่น หมู่มาก็อยากให้หมู่ได้ อั่น เก็บไปกินเนาะ
โอ้ยมื้อนี้หนูก็แกงนะพี่รัตดาหนูจำมันไว้เฮ็ดหยัง
เจ้าสิแกงใส่หยังล่ะ
โอ้กระชายหนูก็มีพี่แกงหนูก็มีเนาะหนูจะเอามันไว้เฮ็ดหยังปลาแซลมอนก็มีเมื่อหนูก็นวลกินโลดแล้วเจ้าสิกินกับหนูหนูสิเอิ้น
กินอยู่หั้นแหล้ว
ว้าย
แกงส้มเนาะ ของแซ่บ
เยมีเดะหัวปลาแซลมอนนั่น
หัวหนูไม่กินหนูกินเนื้อหนูมีแต่เนื้อ
แหน่ หัวมันตัวแซ่บ
บ่
เด้อ
ปั่นเครื่องแกงเผ็ดๆส้มๆมะขามเปียกหนูก็เอามาเครื่องกิโล
เออเจ้าเฮ็ดอาหารแซ่บอีหลี มื้อนั้นเจ้าแกงเห็ดเจ้าว่าซิมมาซิมให้พี่ลดาน่ะ โอ้ แซ่บอีหลีจั่งวะ
น้องสิอยู่กับหนู
เอ้า คนเราเนาะ โอ๊ย มันอิหยังล่ะนี่มาดาม หมู่สิพยายามสิถ่ายกล้องให้ข้อยไปดึงหนี
เจ้าก็เว้าแหน่พี่ระดาก็พาไปนำบ่เป็นหยัง
พู้นน่ะ ดอกแคมันน่ารักแท้
หนึ่งใส่ปลากินกับแจ่วตำแจ่วตำป่นก็หูจั่วหูจั่ว้
โอ เอาไปนึ่งใส่ปลา เอาไปตำแจ่วกับป่น หูดจวด หูดจวด
<laughs>
หลายอีหลีพี่
หลายคักกะนังว่าเนาะพุ่นน่ะเทิงต้นพุ่นน่ะบู๊บ่พันน่ะ
เจ้าว่ามันสิสูงซั่นติมันต่ำเดะนี่
นังว่านั่นแหล้วเขาบ่ได้ว่ามันสูงเด้ล่ะผู้ใดบุโตว่ามันสูง
หนูนี่แหละว่า
ไอ้น้องพินแนว
หนูว่าโอ้เฮาคือบ่หาหยังมันวงจะไปเบิ่งก่อนเจ้าหายบ่
<laughs> ไปเบิ่งก่อนแหน่
เบิ่งก่อนแน่ เหลียวมากคือว่าอยู่เหลียวแต่เทิงๆเด้บ่ได้มองลุ่ม <laughs> ตาสูงเด้หัวสูงเด้
<laughs> ว่าสูงแม่นบ่
หัวสูงเด้บ่มองต่ำเด้
โอ้หลายคัก
เดี๋ยวจะเบิ่งสูงๆพุ่นเด้ หอม
อื้อ
เนาะ
แม่นหอมแล้วก็แซ่บเดะมันหวานพร้อมเดะนี่
หอมดอกมัน บ่
ได้ดอกแคมาหลายหยังวะ ที่ไปเก็บมาน่ะจ้ะที่นี่ก็สิ มาถนอมอาหารไว้เด้บัดนี้ เบิ่งแหน่ข้อยสิมา นี่ล่ะค่ะดอกแคที่เราไปเก็บมานะคะ ก็จะเอามาลวกใส่น้ำร้อน แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงไว้กินตลอดปีค่ะ เพราะว่าดอกนี้ทานดูแล้วนะคะ จะหอมแล้วก็หวานนะคะ ไม่มีรสขมนะคะ ดอกแคฝรั่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้กินดอกแคฝรั่งนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนสาวมาดามแดงอิงแลนด์นะคะ ที่พาไปเก็บผักป่าแล้วก็แนะนำผักป่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ